<laughs> นะครับ ทำไม 0.1 ตรงนี้เขาเขียนว่าจุดวิกฤตนะครับ ก็ทำให้เรานี่เขตเทศบาลนคร แต่ ถนนซูเปอร์ไฮเวย์โซนนี้ขึ้นไปถึงตรงนี้คือเขตเทศบาลตำบลช้างเผือก ที่ไม่ได้ ยิ่งขึ้นตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับท่านครับหรือท่านเชิญท่านที่
ตารางกิโลเมตร มีคลองแม่ข่าพาดผ่านอยู่ที่ประมาณ 10.2 กิโลเมตรครับ ในส่วนของที่พาดผ่านในเขตเทศบาลเนี่ยจะค่อนข้างมีชุมชนอยู่อย่างหนาแน่นครับ แล้วก็มีสถานประกอบการที่ค่อนข้างที่เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีน้ำเสียที่ปล่อยลงสู่ คลองแม่ข่าก็เยอะตามเงาตามตัวด้วยเช่นกัน
เพื่อแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำคลองแม่ข่าและจัดประชุมหารือการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำคลองแม่ข่าในวันนี้ เพื่อส่งเสริมให้มีส่วนร่วมของประชาชนและก็ของทุกภาคส่วนในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาของน้ำเน่าเสียของคลองแม่ข่าให้เกิดความยั่งยืน ซึ่งคลองแม่ข่าเป็นหนึ่งใน7สิ่งที่เป็นชยมงคลของจังหวัดเชียงใหม่ โดยในอดีตเป็นลำน้ำที่ใช้สำหรับการเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพ และต้องคำนึงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นต่อชุมชน สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดความสมดุลและการพัฒนาที่ยั่งยืน
โดยร่วมกับกระทรวงมหาดไทยซึ่งมีท่าน สุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานเพื่อติดตามการดำเนินงานพัฒนาคลองแม่ข่าในจังหวัดเชียงใหม่
สำหรับจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งถ้าพูดถึงตัวเมืองนะครับจะประกอบไปด้วย3อำเภอหลักก็คืออำเภอแม่ริมอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอหางดงครับนี่จะมีประชากรตามทะเบียนราษฎร์อยู่ประมาณ 400,000 คน
วันนี้มาดูในมิติที่ผมเองต้องเรียนตรงๆว่ายังไม่เคยได้มีโอกาสมาแล้วก็ต้องกราบขออภัยที่เพิ่งจะมาได้มีโอกาสมาดูเรื่องของคลองแม่ข่านะครับศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน 904 ที่ลงมา มีส่วนร่วมแล้วก็ดูแลความเป็นไปแล้วก็คอยติดตามการพัฒนาไป ในตามแต่ละขั้นตอนต่างๆนะครับ ผมเชื่อว่าเป้าหมายหลักในการที่จะมาฟื้นฟูคลองแม่ข่าเบื้องต้นนะครับเราคงต้องตั้งเป้าไว้ก่อนว่าเราอยากเห็นคลองแม่ข่ากลับมาเหมือนสภาพที่ดี นะครับเหมือนนับร้อยปีก่อนนี้เป็นคลองที่น้ำสวยนะครับ มีภูมิทัศน์ที่สวยงามน้ำสะอาดอย่างเมื่อก่อนแล้วเนี่ยภายในปีใดนะครับจากนี้ไปอีก6ปีนะครับนับปี 2515 นะครับ1ปีเป็นต้นไปใน6ปีนั้นเป็นเป้าหมายที่ ไม่น่าจะนานจนเกินไป เมื่อ
ยกทีมมานะครับมาส่วนหนึ่งนั้นก็คือมาติดตามความคืบหน้านะครับในการที่จะมาพัฒนาแล้วก็ทำให้สภาพคลองแม่ข่านั้นมีความสมบูรณ์นะครับมีความสวยงามแล้วก็มีคุณภาพน้ำที่เรียกว่าใสดังเดิมนะครับจากที่เมื่อก่อนเคยเป็นการทำงานวันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่โชคดีนะครับที่เรามีหลายหน่วยงานเข้ามาเรียกว่าบูรณาการการทำงานด้วยกันที่สำคัญที่สุดนะครับเรามีศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทาน 904 ที่เป็น เรียกว่าหน่วยงานสำคัญนะครับแล้วก็คอย ดูแลความเรียบร้อยกันในการดำเนินงาน ต้องเรียนว่าการที่จะฟื้นฟูคลองแม่ข่าให้กลับมามีสภาพสมบูรณ์ดังเดิมนั้น การมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนนะครับ วันนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การที่จะนำน้ำนะครับ เพิ่มน้ำต้นทุนจากทางแม่แตงนะครับให้เข้ามาในคลองแม่ข่านั้น เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ในอนาคต แต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือการจะทำให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลนะครับของเมืองเชียงใหม่นั้น ได้ตระหนักแล้วก็ลดปริมาณน้ำเสียที่เกิดขึ้นตั้งแต่แหล่งกำเนิดเลยพัดพาผ่านไปนั้นมันเหมือนกับการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ การแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุก็คือการเร่งนะครับบำบัดน้ำเสีย การมีระบบบำบัดน้ำเสียในแต่ละพื้นที่หรือแม้แต่ในแต่ละชุมชน เพื่อให้คุณภาพของน้ำเสียที่ได้ผ่านการบำบัดแล้วแล้วมารวมกันนั้นเนี่ยทำให้น้ำในคลองแม่ข่านั้นไม่อยู่ในสภาพที่เน่าเสียเหมือนอย่างเมื่อก่อนนะครับ ดังนั้นการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลในหลาย ๆ ชุมชนที่อยู่ในพื้นที่รวมไปถึงองค์กรปกครองท้องถิ่นที่คลองแม่ข่านั้นไหลผ่านทั้ง 9 แห่งนั้น การมีแผนแม่บทที่สมบูรณ์ การบริหารจัดการในแต่ละพื้นที่นั้นเป็นสิ่งที่สำคัญ จึงเป็นสิ่งที่ผมได้พูดในที่ประชุมเมื่อสักครู่ว่านะครับในทุกๆ องค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับ